สวัสดีครับมื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มาอยู่ที่ ตลาดโค-กระบือบ้านกุดหว้านะครับ มื้อนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ครับ มื้อนี้วัวก็มาหลายหลายครับ นะครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกครับอาทิตย์ก่อนฝนตก บ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับอาทิตย์นี้แดดนะครับงัวหลายหลาย เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้ผมสิพาเบิ่งนะครับ ราคางัว ในปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับที่ เช้าวันพฤหัสบดี ที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางพี่ ใส่งัวใส่ นี่บ่ เอามาจากตัวมื้อนี่
เนี่ยสักโคบเดียวดีละ
โอ้โคมเดียวนี่บ่
หาดิ
อยู่บ้านก็ยังเต็มอยู่บ่อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านหมดเลยหมดเลย
เอาบ่
หมดเลย
งัวหลายๆนะ
ยังโง่แรงแล้ว
บ่
โง่โคกสัญญาณยกกำลังคอดซีโตนี่
โอ้
ไล่ๆกันแต่น้องมันละ
มื้อนี้เอามาโคมหนึ่งหนึ่งดิตัวนี้บ่
ครับ
ลูกซีไว้ลูกซีไว้
ซีไว้ครับ
ลูกซีไว้บ่สีแดงงามเลยนี่
งามแล้วเนาะ
อายุเท่าใดแล้วนี่
อายุเดือนนึงเดือนเสร็จ
โอ้เดือนเศษ
คุณกินนมอยู่ตาดอยู่
กินนมกำลังกินนมนะครับให้ลูกเดือนเศษ แม่นี่อายุจักปีนี่
แม่มันอยู่ตั้ง4 ปีนี่ละ
แม่4 ปีให้ลูกจักเทื่อแล้ว
สองเทื่อต่อสองแล้วนี่
โอ้นี่ตัวที่สอง เดือนเดียวเนาะ
เนี่ยครับ
โอ้นี่สีดีเลยเปิดไว้เท่าไหร่
85,000
85 85,000เปิดไว้ที่85,000
มันมาได้มักกะลิงมันนี่ตายสาย
บ่
มักกะลิงไอ้ยืมมักกะลิงเลย
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดก็ ลุงขิมนี่เนาะ
ครับครับ
ลุงขิมบ้านส้มปล่อยเนาะ
ครับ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 
นะครับ080นี่0101833นะครับอันนี้เพิ่นเปิดไว้ที่
5,000 ก็เลือด
85,000ต่อรองได้อยู่ตัว
ครับครับ
85,000ครับนี่ แม่ลูกเขาก็ได้เดือนเดียวนะครับ แม่ได้ลูกอยู่สองเทื่อ นะครับลูกตัวที่สองกำลังกินนม นะครับ
เก็บไป
อายุเดือนเดียวครับลูกอายุเดือนกว่าๆนี่ครับลูกซีไว้เนาะ ซีไว้ นี่ครับแม่ ตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ แม่ใหญ่เนาะ หนานะ
ไปเถอะค่ะ
โอ้คักเลย 85,000ครับเปิดไว้ที่ 85,000ครับแต่พี่น้องสนใจก็โทรมาหาเลยครับ ลุงขิมบ้านสมปอย 080 010 1833ครับ ขอบคุณอะไร
ครับครับครับ
ทุ่มนั่นเด้ห้องไฟ
พันทางโดอันนั้น
เถิกไงนี่บ่ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
52,000ครับ
52,000ต่อรองได้เนาะ
แมนครับ
52,000ครับ วัวเถิก เถิกใหญ่เลยนี่ครับ นะครับ เถิกใหญ่ เอาไปเลี้ยงเป็นวัวขุน วัวพันธุ์ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ก็088
088
296
296
0662 6 6 2
0662 ห้อยหยัง
ห้อยโดครับ
ห้อยโดนะครับอันนี้เป็น นะครับวัว พอพันธุ์ก็ได้ครับใหญ่หนาเลยครับพูดนะครับบั้นท้ายหางใหญ่ นะครับ ตัวผู้ครับตัวผู้ นะครับ เปิดไว้ที่52,000ครับ ห้อยโดนะครับถ้าสนใจโทรมาเลย 088 296 0662 ครับ
นี่ครับอีกตัวหนึงก็
บ่
หัวถึก
ตัวเถิกคือกันบ่เถิกน้อยตัวนี้
แม่นครับ 32,000ครับตัวนี้
ตัวนี้อายุจักปีแล้ววะนี่
ตัวนี้2 ปีเต็มครับ
โอ้ตัวนี้2 ปีเต็ม
ตัวนี้ได้6 เดือนกว่า
อันนี้2 ปีเต็ม
ครับผม
สูงประมาณเท่าไหร่เนาะนี่ครับ
สูงกับประมาณ130
ประมาณ130เนาะ
30 35นี่นะครับ
เถิกใหญ่เลยครับนี่ ตัวนี้ เถิกน้อยตัวนี้อายุจักปีกว่านี่
อันนี้6 เดือนครับ
อันนี้6 เดือน
แม่นครับ
โอ้หนาใหญ่เนาะเป็นงัว ขุน ได้เลยเด้อ
ตัวนี้ลูกบักซีไว้มีใบมีหลอดครบ
ลูกซีไว้มีใบเรียบร้อย
แม่นครับมีใบมีหลอดครบ
มีบ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้บ่ได้เอามาครับมันอ้ยู่อีกรถอีกคันหนึ่งครับ
โอ อันนี้เป็นลูกซีไว้เนาะ
อยู่รถปิกอัพครับ
นะครับ อายุปีกว่า
6 เดือนพอดี
โอ้ยบ่ทันเนาะอายุ 6 เดือนบ่ทันฮอดปี6
บ่ทันได้ฮอดปีครับ
เดือน โอ้น่าสนใจครับลูกซีไว้นี่ครับ
เกิดเดือนเมษาครับ
6 เดือนครับ6 เดือนเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
32,000ครับ
32,000นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งถ้าพี่น้องสนใจนะครับงวดทึกหน่อยอายุ6 เดือนนะครับนี่ นะครับเอาไปเขาคอกไปคุ้น นะครับเพิ่นเปิดไว้ที่32,000นะครับ อันนี้32,000ถ้าสนใจโทรมาหาเลยครับ ห้อยโด้ห้อยโด้นะครับ088 296 0662ครับ อ๋อตัวนี้บ่ตัวนี้กับของเจ้าบ่
แม่นครับ
โอ้ครับ
ลูกแม่
มาจากบ้านไหนก็เจ้านี่
เขาวงครับ
อยู่เขาวงบ่
ครับผม
อยู่บ้านหยัง
อยู่กุดปลาข้าวครับ
ต้มปอย พุดปลาข้าว พุดปลาข้าวเขาวง แม่มันนี่อายุเท่าไหร่ครับนี่
งัวลูกแรกครับ
แม่อายุจักปีแล้ว
กับ มันกับงัวแขวหกแขวหกนี่แหละ
บ่
แม่น
ได้ลูกโต
ลูกตัวแรกตัว
โอ้ตัวแรก
เดียวเลยครับ
ตัวเดียว ลูกผู้ใดนี่
มันเป็นงัวความโตครับ
โอ้งัวโค้มโตนะครับ
แม่นครับพอมันบ่โบดพอมันเป็นงัวเหลือง
เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้76,000ครับ
76,000 76,000นะครับเป็นโคม
ลูกแม่ลูก4 เดือนครับ
ลูก4 เดือน
แม่นครับ
แม่ก็สูงประมาณ130เลยเนาะ
ไม่
ประมาณ130ลูกนี่4 เดือน
แม่น
โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย ตัวใหญ่นะครับลูกตัวเมียด้วย นี่ครับลูกตัวเมียตัวใหญ่ นะครับ สีแดงดีเลยครับสีแดง เปิดไว้76,000ครับสำหรับ นะครับโคมนี่76,000นะครับถ้าพี่น้องสนใจก็088 296 0662ห้อยโดห้อยโดนะครับ โทรมาหาเลยห้อยโดนะครับ ขอบคุณหลายๆแม่มันนี่บ่มีตำหนิหยังกันบ่
ครับผม บ่มีครับขาทกขาถอนรับประกันให้เลยครับ
โอ้บ่ ตัวนี้เขา ห้องไผครับ คนพ่อบ่ ห้องแม่บ่ครับ
แม่น
บ่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
36
36เปิดไว้36บ่36,000ถ้วน เบอร์โทรเลยครับ
080
080
601
601
3972
3972อายุจักปีเนาะนี่ อายุเท่าไหร่
ห่วย จังหวัดเด้อวันนี้ก็บ่จักอายุก็สิ2
บ่
ปีกว่าสิจะส้นสามนี่ล่ะยัง
งัวสาวท่านให้ลูกจักเทื่อเลยเนาะ
บ่
โอ้เป็นงัวสาวอยู่ครับ
ทับแล้ว
ทับแล้ว เดี๋ยวนี้ท้องอยู่แม่นบ่นี่
แม่น
โค้มโตบ่ครับบ่
แม่น
โอ้โค้มโต
3 เดือน
นะครับท้อง3 เดือนแล้ว ท้อง3 เดือนแล้วโค้มโตเนาะ
แม่น
เปิดไว้ที่36,000 36,000ถ้วน นะครับถ้าพี่น้องสนใจก็080นะครับ601 3972นะครับโทรมาหาได้เลย แม่อยู่บ้านใดครับ
บ้านชุมพร
ยโสธรบ่ โอ้บ้านชุมพรยโสธร นะครับ อยากได้งัวไปเลี้ยงครับเป็นแม่สาวท่านในท้องท่านในลูกจักเทียห้องก็ท้อง3 เดือน นะครับผสมโค้มโตนะครับท้อง3 เดือน นี่ครับถ้าพี่น้องสนใจไปเลี้ยงก็โทรมาเลยครับ080 601 3972นะครับ เปิดไว้ที่36,000นะครับ36,000ขอบคุณหลายนะครับ โอ้พ่อบ่เลยครับ บ่ครับ มาตัวเดียวบ่
งาน
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดที่2
เปิด42เบอร์โทรเลยครับ
093
093
068
093 068ยังอีก
2771
2771นะครับ42,000ที่เปิดไว้อายุจักปีแล้ว
ที่2 ปี
2 ปีบ่มีตำหนิตัว
บ่
เป็นวัวสาวท่านทองเทือไป
บ่
บ่
สาวบนสม
วัวน้ำผสมเทือเลยเดี๋ยวนี้ก็ท้องว่างอยู่
แม่น
โอ้นะครับอันนี้เป็นวัวสาวอายุประมาณเท่าไหร่ก็2 ปี นะครับประมาณ2 ปีครับเป็นวัวสาวยังบ่ท้องจักเทือครับ นะครับน่าสนใจเลยนะครับเบิ้ง
หลอดจักอันเด้อ
นี่ครับ
เขาเขียนฮอดมือเกิดมันนี่221มื้อนี่อยู่ในท้อง
นี่ครับ โอ้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีครับ ไม่มีตำหนิ นะครับ เปิดไว้ที่42,000นะครับถ้าสนใจโทรมา090 068 2771นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยางมาทางที่ลองเบิ่งครับ หมองเพิ่นซุ่มๆนี่ มาเอามาหลายๆนี่ <laughs> อาทิตย์วันขันมาอยู่บ่อาทิตย์วัน
มาอยู่บ่
ฝนตกนะ เอามื่อนี้เอามาหลายคือเก่าแม่นหมดอยู่นี่ บ่
มาใช่
เอามาจากตัวมานี่
มันเบิดละหอน
โอ้แม่นหมดเลย ตัวนี้
62ครับผม
62
เนี่ย
เดี๋ยวนะ ตัวนี้เปิดไว้ที่62เนาะ 62,000
093
093
518
518
9957
9957โอ้ลูกจักปีเลยเนี่ย
ดูมันได้จักเดือนร้อยกว่าหมื่น
ฮะ
ร้อยกว่าหมื่นเนี่ยมันไปเชื่อมันไปมัน
บ่
ลูกพริกแดง
ตัวนี้นะ แม่มันนี่จักปีแล้ว
แม่นมัน4 ปีแล้วบ่5 ปีแล้วบ่
แม่ 4 ปีได้ลูกจักเทื่อครับ
ลูกสองโต
ได้ลูก2 ตัวตัวนี้เป็นตัวที่2
ตัวที่สอง
อยู่ในท้องว่างหรือผสมแล้ว
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายซื้อของเดียว
ท่านผสมไปท้องว่าง
ว่าง
ลูกตัวผู้หรือตัวเมียกัน
ตัวเมีย
โอ้ลูกตัวเมียอะไรครับ ลูกโค้มตัวบ่หรือเป็นลูก
นั่นเด้ลูกพริกแดงนั่นใบเสื้อเงิน
โอ้ลูกพริกแดง ลูกพริกแดงอยู่ใส่นะเป็นลูกพริกแดง นะครับลูกพริกแดงนี่ครับเป็นตัวเมียนะครับอายุประมาณ เดือนหนึ่ง นะครับถ้าสนใจนะครับเพิ่นเปิดไว้ที่62,000นะครับ62,000นะครับถ้าสนใจโทรมาที่เบอร์093 518 9957นะครับคุณพ่อกายโสธร นะครับได้เลยนี่ครับ
แม่นเมื่อเราบอกมันให้ไปแล้ว
แม่นว่าเลยวะ
มันตัวนี้แม่น นี่แม่น
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่
35
35 35,000งัวสาวเนี่ย
สาว
งัวสาวท่านผสมยักเตือ
บ่
อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ปีกว่า
ปีกว่าเปิดไว้ที่35,000นะครับเบื้องรูปร่างนะครับเป็นแม่พันธุ์ นะครับเป็นวัวสาวหน่อยยังบอลผสมจักเสือครับนี่ นะครับ เปิดไว้ที่35,000นะครับ 35,000ถ้าสนใจนะครับโทรมาเลยครับ093 518 9957นะครับคุณพ่อกายโสธร นี่ครับ แม่นหมดเลยครับเนี่ย มาเบิ่งงัวขาวทางนี้ครับ อันนี้เป็นงัวสวัสดีครับ ทายงัวขาวเบิ่งกันนะ
แม่ลูกครับ
นั่นบ่ลูกบ่
แม่น
ออ จักเดือนแล้วลูกมันน่ะ
ลูกมันได้12 13มื้อนี่แหละครับ
โอ้ได้12 13มื้อเป็นชาโลเล่เนาะ
24อัน ตุลาได้10กว่ามื้อ
ชาโลเล่
แม่น
เปิดไว้เท่าไหร่โคมนี่
65,500ครับ
65 65,500
แม่นต่อรองได้
โอ้ต่อ65,500 65,500ต่อรองได้ เบอร์เด้
080 154
080
154
154
0781
ฮะ
0781
0781 แม่อายุจักปีนี่
แม่มันประมาณงวด3ลูกนี่
งัวสามลูก
แม่น
อันนี้ตัวที่สามบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้ท้องว่างหรือท้องแล้ว
ท้องว่างครับลูกครับ
ท้องโอ้ลูกเขาก็ได้10กว่ามือ นะครับนี่ครับลูกเป็นชาโลเล่เนาะ แม่นบ่
แม่น เลือด60เลยครับลูกมัน
โอ้ออกสีหน้างามเลยเนาะ
แม่น
เบิ่งตามันเนาะ เขาก็ได้
นี่ดิพ่อมันตัวนี้แหละ
เท่าไหร่
พันประวัติมีเรียบ
โอ้นี่ครับ เปิดเบิ่งกันนะ เทอร์โบ
แม่นครับ
มิสเตอร์เทอร์โบ
แม่น
ชาโลเล่ 100% พอนะครับ
แม่น
อันนี้เป็นพอ อันนี้ผสม
แม่น
เรียบร้อย
ใบเกิดนี่ครับ รอบแรกมันบ่ติดผสมรอบสองคลอด24ตุลา63ครับ
อันนี้เขาก็ได้
แม่นครับ
จักมื้อกันนะ
ประมาณ10กว่ามื้อนี่แหละครับ
10กว่ามื้อนะครับ
วันที่เท่าไหร่สักวันที่4บ่
วันนี้วันที่5
ที่5ก็ประมาณได้12 13มื้อ
ได้ลูกได้12 13มื้อนะครับ
แม่น
แม่นี่ใหญ่เลยนี่สูงเท่าใดแม่นี่ครับ
แม่มันก็สิบ่160บวกอยู่บ่ครับประมาณ
160บวกโอ้เป็นแม่ใหญ่หนาเลยครับนี่ เปิดไว้ที่
65,500ครับ
65,500
ต่อรองได้
ต่อรองได้ โทรมาเลยครับ 0801540781
แม่น
ห้อยหยังครับนี่
ห้อยโมกแก้งนาง
ห้อยโมกแกงนั่ง ห้อยโมก บ้านแกงนั่งนะครับ
ดงหลวง
ดงหลวง
ไกลอยู่เด้
มุกดาหาร
มักมีรถส่งได้หมด
ส่งให้พร้อม
แม่นครับส่งถึงที่
ส่งถึงที่นะครับ เปิดไว้ที่ 65,500ต่อรองได้นะครับ ส่งถึงที่ 0801540781 ครับ นี่ครับพร้อมลูกนะครับ ลูกเขาก็ได้12มื้อ นี่ครับลูก12มื้อนะครับ เป็นลูกชาโลเล่เทอร์โบ นะครับ เอา ถ้าสนใจก็โทรมาหา นะครับ ห้อยโมก
แม่น
080 154 0781ครับขอบคุณหลายๆเด้อ นี่ห้องไฟห้องพ่อบ่
ผมครับ
โอ้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
32
เปิดไว้ที่32
32,000
32,000ถ้วน ต่อรองได้อายุจักปีแล้วครับนี่
อายุมันปีกว่า
ปีกว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
ตัวผู้ปีกว่าสิ2 ปีนะครับ
ครับใกล้2 ปี
เอาไปเป็นงัวขุน นะครับเป็นวัวขุน ได้เลยนี่เบอร์โทรศัพท์เลยครับ มีบ่
มีครับ
เบอร์ใด
082
082
121
121
9139
9139
ครับ
นะครับ เอานี่ครับถ้าสนใจนะครับตัวผู้นะครับนี่ อายุประมาณ2 ปีเนาะ ประมาณ2 ปี
ได้เห่าแล้ว ตอนเขาบอกว่าปีกว่าแต่
ประมาณปีกว่าๆแหละเกือบ2 ปีแล้วเนาะ เปิดไว้ที่32,000ครับ ถ้าสนใจก็โทรมาหาเลยครับคุณพ่อเพิ่น082 121 9139
ครับ
โทรมา เมื่อกี้นะผม สนใจตัวดำๆนี่ไหม เปิดไว้ที่25,000
<laughs>
เปิดที่25,000เนาะ
ครับ
เป็นวัวเนื้อนะครับ
แม่นวัวเนื้อ
วัวเนื้อเอาไปคุ้นก็ได้ครับเขาคอกคุ้นได้เลยสีดำ
แม่น
นะครับสีดำเบอร์ใด เบอร์
089
089
2737
ฮะ
2737
2737
457
457อายุจักปีเนาะนี่
ประมาณ ปีปลายมั้ง
ปีปลายๆเนาะเป็นวัวน้อยอยู่ได้นี่เนาะเทิกน้อยวัวเทิกน้อยครับ
แม่น
เปิดไว้ที่25,000ต่อรองได้นะครับถ้า นะครับพี่น้องสนใจอยากนำไปขุนนะนำไปเลี้ยงเป็นวัวขุนโทรมาเลยครับที่เบอร์
แม่น 0892737457
457
เออไปขายง่วงว่ามันบ่ โอ้ยบ่ได้เอาบักรูปรอมา
บ่ <laughs> เอาเลยครับถ้าสนใจนะครับเอาไปขุน เป็นงัวขุน เอาไปเลี้ยงเขาคอกงัวขุนนะครับเปิดไว้ที่25,000โทรมาเลยครับ089 273 7457ครับ นี่ครับ ใช่ครับ นี่บอกครับ งัวน้อยนี่ของไผน้องงัวน้อยเด้นี่ บ่ สีแปลกๆเว้ย เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
26ครับตัวนี้
26เบอร์โทรเด้
082
082
386
386
1551
1551ห้อยหยัง
มาแม่นครับ
ห้อยแม่นครับห้อยแม่นครับนี่เป็นวัวน้อยครับวัวอายุจักปีแล้ว
ว่าบ่ทันว่าปีครับว่าประมาณ 7-8 เดือน
ประมาณพอปีเลยเนาะ ประมาณ 7-8 เดือนเป็นวัวน้อยสาวอยู่ครับนี่ นะครับอายุ 7-8 เดือน นะครับ บอก สีนวลโบด งัวสีโบด นะครับ นี่ครับเป็นงัวสาวนะครับ งัวสาว สีโบด นะครับ งัวน้อยสาวนะครับน่าสนใจเอาไปเลี้ยงนะครับเขาคอกเลี้ยง นะครับเป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะครับสีโบด นะครับเปิดไว้ที่ 26,000 ต่อรองได้เนาะ นะครับจากพี่น้องสนใจนะครับอยากนำไปเลี้ยงก็082 386 1551ขอบคุณหลาย ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่ ตัวนี้ก็แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้งามตัวนี้เนาะ แม่นเบิดบ่นี่
สองตัวครับ
โอ้สองตัวตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ 45,000ครับ
45,000 45,000ถ้วน งวดจักปีนี่
งัวปีกว่าแล้วครับ
สูงประมาณเท่าไหร่
สูง103
ประมาณ130ขึ้นเนาะ นะครับเป็นวัวสาวนะครับวัวสาวนี่ครับ สีแดงงามเลยครับ กกหางใหญ่ ผมมีตำหนิตัว ไม่มีตำหนิ นะครับ สูง130ขึ้นนะครับเพิ่นเปิดไว้ที่ 45,000 45,000นะครับถ้าพี่น้องสนใจก็082 386 1551ห้อยหยังครับนี่
ไปแม่นไปเก่า
ห้อยแม่น ห้อยแม่น บ้านใด
ผมอยู่สางข้อครับ
โอ้สังข้อลงมาไกลตัวนี้เนาะ โอ้ครับเอา นี่วัวสาวครับนาไปเลี้ยงครับ โทรมาเลยครับ082 386 1551 45,000ต่อรองได้ มีอีกบ่
เบิดแล้วครับ
มาละสองตัว นี่ไม่เอาไหมนี่ นี่ไม่เอาไหมนี่
โอ้ย
<laughs> ฮะ นี่บ่ มาเบิ่งทางนี้ครับ อันนี้ของคุณพ่อใดเนาะ
ของผมเนี่ยครับ
บอกครับ เพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าให้มาหาลูกชายเนาะ <laughs> วัวสาวทั้งหมดบ่
งัวสาวทั้งเบิดครับ
สองตัว เอาทีละตัวเนาะตัวนี้อายุจักปีครับตัวนี้
ตัวนี้มันก็ประมาณจักปี3 เดือนนี่แหละครับ
โอ้ปีประมาณปี3 เดือนยังบ่ผสมจักเทื่อเนาะ
ครับผม
ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่67ครับ
67
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์เลยครับ
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
061
061
170
170
4608
4608
ครับผม
สูงประมาณเท่าใดกัน
ความสูงนี่ก็ประมาณจัก
130ขึ้น
130ขึ้นครับ
130ขึ้นเป็นวัวสาวนะยังบ่ผสมจักเทื่อเนาะ ยังบ่ทันได้ผสมจักเทื่อเลยเป็นวัวสาวอยู่วัวสาวหน่อย
ครับผม
น่านำไปเลี้ยงนะครับนี่ นะครับเบิ่งบั้นท้ายนี่หางกกหางใหญ่นะครับขาตรงบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผม
สีแดง
ขอประกันให้ครับ
รับประกัน บ่มีเลย รับประกันให้นะครับ ขาทกขาถอนไม่มี นะครับหน้าตาดีนะครับนี่เป็นวัวสาวน้อยนะครับ เพิ่นเปิดไว้ที่ 67,000นะครับ 67,000นะครับถ้าพี่น้องสนใจครับโทรมาเบอร์ 061 170 4608 นะครับ
ครับ
นี่ครับ ห้อยยังครับ
ผมซื้อก๊อตครับ
ห้อยก๊อตนะครับ
ครับผม
วันนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สองแม่นั่นคือ
เปิดไว้ที่
ผมเปิดไว้ที่ 70,000ครับ
70,000ถ้วน
ครับผมอยากได้
70,000ถ้วน
ครับ
สูงกว่าตัวนี้เลยเนาะประมาณ 100 เกือบ140พุ่นละ
ครับผมประมาณ 140พุ่นละครับ
ประมาณ140นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ก็อายุประมาณสักปี6 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณปีครึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้ใหญ่เลยครับนี่ นะครับหมอสิไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์นะครับ
ครับผมแม่บอกได้เลยครับ
เขาคอกแม่บอกได้สำบายนะครับ สีแดงงาม นะครับสูง นะครับขาใหญ่เลยเนี่ยขาใหญ่ โอ้บั้นท้ายใหญ่ขาใหญ่โคกหางใหญ่หางยาว
68
นะครับ นี่ครับ เอาครับพี่น้องสนใจนะครับโทรมาเลยเบอร์ 061 170 4608 นะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับนี่ถ้าพี่น้องสนใจนะครับเป็นวัวสาว นี่ ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ครับ
ไอ้แม่ไหนแม่นึงครับ
ตัวนี้ก็แม่นบ่
ครับผม
ตัวนี้ก็อีกแม่หนึ่งครับนี่โอ้ตัวนี้ สูงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อายุจักปีแล้วครับนี่
นี่คือลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
โอ้ได้ลูกตัวนึง
ครับผม
เดี๋ยวนี้ท้องบ่
เพิ่งผสมไปวางวันที่24
ผสม โอ้ผสมเพิ่งผสมวันที่24
ครับผมคือผสม CY ครับผม
แต่บ่รับประกันเนาะ ผสม CY
ครับ CY 09
096
ครับ
CY เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่65ครับ
65
ครับผม แม่โบสครบเครื่องครับแม่นี่
65 ครบเครื่อง เป็นแม่พันธุ์ครบเครื่องหน้าตาดีครับนี่แม่โบด นี่ครับ สูง นี่ครับประมาณ150ขึ้นครับตัวนี้สูงเลยครับใหญ่ นี่ครับขาใหญ่เลยนี่ครับขา นะครับเดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งคักๆนะครับนี่ครับ เครื่องดำหางยาว นี่ครับหางยาวเหมาะ สิเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับ สีแดงสูง รูปร่างดีครับถ้าสนใจก็
ติดต่อได้ครับ
061-170-4608
ครับผม
เปิดไว้ที่
65ครับ
โอ้65เปิดไว้ที่65ครับลงกันแล้วครับ
ครับผม
<laughs> ตัวนี้เปิดไว้ที่65นะครับนี่ครับ65นะครับสูงยาวหนา โอ้ยเป็นแม่พันธุ์ได้ดีเลยครับนี่ครับหางยาว
แม่บอกนี่ในการครับ
นะครับได้การเลยนะครับ นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับ 061-170-4608
ครับผม ครับผม
นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม โอ้งัวหลายครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิง โอ้ตัวนี้